สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Lung num ก็มี เหรียญนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธ หลวงพ่อพระพุทธบดินทร์ปิ่นประภาธราวดี ศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็น หลวงพ่อนะครับพระพุทธ ที่วัดสนายนะครับตำบลพิมายอำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็ สร้างขึ้นประมาณปี 2536 นะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่อง Lung num นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ มาดูรายละเอียดเหรียญนะครับเหรียญนะครับจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ รูปเหรียญนะครับก็จะเป็น รูปไข่นะครับ เนื้อทองแดง นะครับ เนื้อทองแดงรมน้ำตาลนะครับ ขอบนะครับก็จะเป็นสันนะครับ นี่ครับสันนะครับสันนูนนะครับรอบเหรียญนะครับ ตรงกลางนะครับก็จะเป็นรูป พระพุทธนะครับ หลวงพ่อพระพุทธบดินทร์ปิ่นประภาธาราวดีศรีสะเกษนะครับ นี่ครับ ตรงผ้านะครับตรง ป้ายหลวงพ่อนะครับเขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับนั่งบนแท่น บัวใหญ่นะครับ ตัวหนังสือนะครับข้างบนนะครับ เขียนว่า หลวงพ่อพระพุทธบดินทร์ปิ่นประภา ธาราวดีศรีสะเกษนะครับ ต้องบอกว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญแบบ แกะธรรมชาตินะครับมีรอยเสี้ยนนะครับ มีรอยเสี้ยนนะครับซึ่งเกิดจากการ แกะแม่พิมพ์นะครับ นี่ครับ จะสังเกตเห็นว่ารอบนะครับพื้นเหรียญนะครับจะเป็นเสี้ยนนะครับ ซึ่งเกิดจากการ ช่างแกะแม่พิมพ์นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ขอบนะครับก็จะเป็นสันนูนนะครับ นี่ครับสันนูนตั้งขึ้นมานะครับ ตรงกลางนะครับก็จะเป็นยันใหญ่นะครับ ทรงนี้เลยครับยันใหญ่นะครับ ซ้ายนะครับเขียนว่า ตำบลพิมาย อำเภอปรางกู่ นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับ ให้สังเกตที่พื้นผิวนะครับ ซึ่งเกิดจากการ แกะแม่พิมพ์ของช่างนะครับ ก็จะเป็นเสี้ยนนะครับ โดยธรรมชาติของเหรียญนะครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับด้านหน้านะครับข้างล่างหลวงพ่อนะก็จะเขียนว่าวัดสนายนะครับ ซึ่งเป็นชื่อวัดนะครับ นี่ครับ รอยเจาะนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบธรรมชาตินะครับเล็กๆนี่ครับ เจาะแบบนี้เลยครับเล็กๆครับ นี่ครับปิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญดีพิธีงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับลุงหนุ่มก็นำมาให้ทุกคนได้ชม นะครับ นี่ครับ ครับขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่องลุงหนุ่มนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับมาติดตามลุงไว้นะครับว่าลุงจะนำเหรียญอะไรมาให้ดูนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วคลิปหน้ามาพบกันนะครับ สวัสดีครับ